จ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาชม บ้านป้าเนาะจ้ากลับมาจากเขื่อนหนองหวายแล้ว จ้า บ้านคุณป้าหรือพี่สาวล่ะจ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเด้อจ้า พาไปชมบ้านเพิ่นจ้า ดอกอันนี้ป๊าดยาวลงมาฮอดพี่แล้ว อิหยังพญานาคนี่ล่ะ หนูก็มีเด้แม่ป้าแต่ว่าของหนูบ่ทันยาวปานนี้ นี่ต้น ว่านพญานาคราช ของหนูบ่ทันได้ยาว เพิ่นก็สิเปิดไฟประดับประดา
แม่นค่ะเขาก็
อันนี้ปลูกหญ้าบ่ป้าอองเนี่ย
แม่นจ้ะปลูกหญ้าให้ไปใส่
นี่เด้อุ้ยอันนี้ละ ภายในบริเวณบ้านก็สิมีต้นไม้เด้อจ้า อันนี้เขาเอิ้นต้นยางอินเดียเด้อจ้า นี่เด้อจ้าแพงอยู่เด้อจ้าเคยไปเบิ่งอยู่ ไปเบิ่งนำร้านโอ้ยต้นนี้คือสวยแท้นี่ อุ้ยเป็นคือจั่งดอกไม้เนาะจ้าเบิ่งแหน่แข็งแข็ง คือจั่งของเป็นพลาสติกเลยมึงแหน่ล่ะ ก็รวยไม่เลิกอันนี้ก็มีอยู่บ้านมีอยู่โอ้งามงามพี่น้อง มีแต่ต้นไม้งามๆ โอ้ยอันนี้เราก็มี อันนี้เราก็มีนะคะ แต่มีต้นนี้ล่ะบ่มี นี่ก็คือบริเวณครัวเด้อจ้าป๊าดบ้านเพิ่นสิแม่นงามจ้า เพิ่นเป็นลูกของพ่อลุงเด้อจ้าพ่อลุงที่เราพามานี่ล่ะ เพิ่นเป็นลูกสาว คนโตจ้า แต่เป็นลูกคนที่สองเนาะ
ใส่บ่แล้วจ้ะ ใส่ไม่เสร็จ
ห้องน้ำงามงามพี่น้องเบิ่งได้ล่ะ กระเบื้องอันนี้คือสวยแท้นี่แหม กระเบื้องสวยสวย ถ่ายรูปไว้เบิ่งเด้อจ้า หากผู้ใดอยากสร้างบ้านสร้างหยังเราก็ สามารถเอาไปเป็นแบบได้เด้อจ้า ตอนขึ้นบ้านใหม่บ่ได้มาจ้าตอนนั้นคาเอาลูกเด้อจ้า สิมาหลายคนบ่ได้เนาะค่ะเนาะเรือนหลังเดียวบ่มีคนเฝ้าบ้านเนาะ มายามใดก็ได้ดอกพี่น้องอยู่ใกล้ๆหนึ่ง
ของเอกชัย
เอ้าเพิ่นบ่ล็อกบ่
บ่ให้เขาไม่รอ
อันนี้คือห้องโถงเด้อจ้าเราก็มานั่งกินข้าวอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเวลาออกจากห้องครัวมา นี่แม่ป้าเพิ่นก็อยากเบิ่ง แม่ป้าเลาคิดฮอดอยู่
ซอง
เรือนน่าอยู่เนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูป
งามบ่ งามบ่ถุงทางไก่มาเบิ่งบ่
นี่อันนี้ก็จะเป็นรูปลูกชายเพิ่นเด้อจ้าแต่งงานเราก็ได้มาอยู่เนาะ เทิงๆนี่ก็เป็นรูปรับปริญญาของน้องน้ำเด้อจ้า เราก็ได้ไปอยู่จ้า นี่นะจ้า
บ่เย็นไว้กัน
ลูกเพิ่นก็มีแต่คนเรียนสูงๆเด้อจ้า
จ้า มันตู้เย็น นี่หันนั่งเก่าบ่ ย่าง โอ้ อันนี้ตู้เย็นมะลิมีแต่ของมะลิ โอ้ อยู่หลังบ้านยังเป็นตู้เย็นยา
แยกกันแม่นบ่
แยกกัน
<laughs>
โอ้ ของเขานี่สิใส่น้ำใส่หยังของยาสิใส่ของข้าว มีตะไคร้กับข้าเจ้าอยู่แก่นั่น
วันนี้ล่ะเท่นี่แต่เสียดายเลยแท้ที่แก่ๆพุ่นละได้
บ่ให้ซ้ำนั่น มีผักขามียานางอยู่ฝั่งนั่น
เออ
มีแต่นี่แหละมองปูกิน ดีแล้ว
นี่แหละเนาะโหจะละเกินเนาะ
เขาก็ตัดออกจ้ะ
ที่ว่างเปล่าบ่
แม่นจ้ะ
อองคือบ่ซื้อเอา
บ่มีเงินนี่ล่ะ
ซื้อไปข้างหลังยาวๆ
บ่มีเงินเขาเจ้าคนเมืองนอกกล้าถามสื่อเขาเจ้าหรอก
จ้ะ
เจ้าของเป็นคนเมืองนอก
จักล่ะห่าเขาบ่เอา ห่าเขาโสถิ้มที่แล้ว เขาอยู่เมืองนอกเนาะ
ให้พี่น้องเขาอยู่จ้ะ
บ่
ให้พี่น้องเขาอยู่
แต่ว่าออกทางพู้นบ่
แม่นจ้ะแม่นออกทางคุณ
ฝั่งออกทางพู้น
ดอกบันดอกบันได
แม่ป้าขึ้นไปไป
นั่นแหละ
ยังขึ้นอีกบ่ได้ดอก
อันนี้สิขึ้นไปเบิ่งเทิงบ้านเด้อจ้าขออนุญาตคุณป้าเด้อจ้า
เอาเลยจ้า
ป๊าดบันไดเกี่ยวงามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะ ขอไปชม
มีแม่ของน้ำอีกติ
บู๊ยเทิงเรือน มีฮอดห้องโถงพี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะ พู้นน่ะ บู๊ยกว้างกว้างกว้าง คือกว้างดีแท้น้อ ป๊าด มีฮอดเดิ่น ป๊าดข้อยคือสิมาสะออนอันนี้แท้พี่น้อง ข้อยมาสะออนอัน นี่แหม เดิ่นนี่แหมพี่น้องข้อยสิมาสะออนแท้ งามบ่พี่น้อง พู้นน่ะเหลียวลงมา บรรยากาศดีอีหลีนี่ นี่ก็สิเป็นด้านล่างเด้อจ้า เบิ่งข้างใต้คือทรงแคบๆนั่นบ่ค่ะ เพิ่นขึ้นมาคือกว้างดีแท้ ป๊าดระเบียงเพิ่นเฮ็ดไปฮอดพู้นน่ะ โอ้สมาดีแท้ มันคือออกนี่ก็สิเป็นห้องโถงด้านบนเด้อจ้า ก็สิมีเครื่องออกกำลังกายเนาะหาเรา ตากผงตากผ้า จั่งซี้ล่ะจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ห้องผู้ใดน้อนี่น้อขออนุญาตนะจ๊ะ โอ้ยคงต้องเป็นห้องน้องเอกแน่ๆเลย กับห้องน้องมะลิแน่ๆเลย
ห้องเอกชัย
ขอเบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า
หลานสาว
บ่เข้าไปดอกมันคือเฮาละลาบละล้วงแต่ว่า มาทางนี้เป็นห้องพระพี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะ ห้องพระเพิ่นคืองามแท้พู้นน่ะ โอ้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 ยข้อยขออนุญาตไหว้ก่อนเด้อ โอ้ยห้องพระสวยมากเลย ฝ้าก็สิเป็นแบบฝ้าหลุมเด้อจ้า พู้นน่ะ
จ้า ได้ได้ อย่าลืมเอากระเป๋าแม่มาด้วยนะ
นี่จ้ะ
โอเคจ้ะ
นี่ก็จะเป็น
ขออนุญาตชมห้องหน่อยนะคะ
ป้าอองไปเปิดไหม
ห้องรก
ไม่สอถ่ายดูเฉยๆป้าอองเปิดให้เบิ่งแหน่ <laughs>
ใครบอกว่าอย่าเก็บที่หลังหูจะเก็บได้ไหม
แบ็กเมย์แบ็กเมย์ อุ้ยห้องน้ำน้ำสวยมากเลย นี่ค่ะอันนี้คือห้องน้องน้ำนะคะคนที่ไปรับเรามาจากอุดรนะคะ อุ้ยห้องกว้างมากเลยแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะจ๊ะ
อืม
เอ้าป้าอันนั้นคือห้องหยัง
อ๋ออันนี้เป็นระเบียงค่ะ
ไหนคะอุ้ยดีจังเลย
อันนี้จะเป็นระเบียงตากผ้าเขา นิดนึง
อ๋ออุ้ยดีเนาะ
อืม
อุ้ยป้าผู้ใดออกแบบคือดีแท้อุ้ย
ก็ช่วยกันออก
บ่ ป้าอยู่หันก็งามแหมหน้าบ้านแหมหนูโคตรมักเลย
อืม
โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องข่อยเป็นลาวตาแตกเด้อผู้เจ้าอย่าหัวขวนเด้อพี่น้องข่อยเป็น <laughs> ข่อย บ้านข่อยบ่มีข่อยก็ต้องสะออนนั่นบ่พี่น้อง
เออ
เจ้าอย่ามาหัวขวนข่อยเด้อ แต่ว่าแม่ป้าข่อยเพิ่นรวย
โอ้ยสาธุ
เพิ่นก็เป็น
สมพรปากอีหล่า
ในนามเพิ่นถ้าเราสิเอิ้นเพิ่นเอื้อยก็ได้แต่ว่าเพิ่นก็เป็นลูกของพ่อลุงเด้อจ้าเพิ่นก็มีศักดิ์เป็นเอื้อยเราเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
ห้องน้องน้ำก็มีเครื่องออกกำลังกายนำเด้อจ้าเพิ่นเป็นสาวอยู่เนาะเพิ่นห้องเพิ่นก็ตุมุตุมิน่ารักแม่นบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> ไปเราขออนุญาตเพิ่นแล้วเราก็ออกไปบัดทีนี้ นะคะ โอ้มีแค่สองห้องบ่ป้า
ข้างบนมีสองห้องจ้ะ
แล้วอันนี้คือหยังนี่
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเอกชัยเนาะ
อ๋อ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระเบียงตากผ้า
อ๋อเอกจะใส่ห้องน้ำอยู่นี่
แม่นจ้ะเอกใส่ห้องน้ำอยู่นี่
ป้าคือดีแท้วะ มึงเนี่ยล่ะโอ
รับแขก้
ยอันนี้เป็นห้องเก็บของเวลาเราญาติพี่น้องมาอะไรแล้วก็เอาพวกผ้าห่มหมอนมุ้งอะไรนะคะเรามาเก็บตรงนี้เนาะ
พื้นที่บ่พอ
อุ้ยมีระเบียบดีดีมากดีมากดีมาก ถ้าเป็นคนบ้านนอกสิเป็นเอาใส่ตู้แม่นบ่จ้าเฮาก็สิเหลียวเห็นเบิ
เฮาบ่มีตู้
ดแต่อันนี้เพิ่นเฮ็ดห้องเก็บของดีดีนี่
เฮาบ่มีตู้
สมมุติเสื้อผงเสื้อผ้าอิหยังเฮาอยากมาตากนี่ก็ได้เด้อจ้านี่ ไฟสวยมากเลยเพื่อนๆ
มันต้องเห็นสิ
แพงเด้อนี่
ไม่แพง
ไม่ คนที่เขาถ่ายรูปให้เราดูเขาไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอนะ มันไม่เหมือนแบบนี้ สวยมากเลยค่ะ ปิดเลยค่ะ พุ่นข่อยสิพาลงบันไดเด้อพี่น้อง บันไดคือจั่งอยู่ในโทรทัศน์เลย
จับดีๆแล้ว
พุ่นน่ะ
รู้ไหมว่าเอาแบบมาจากไหนบันได
มาจากบ้านกันตนาเหรอ
ในละคร
ก็นั่นแหละ <laughs> บ้านกันตนาบ้านอิหยังสิเนาะ
เออ ใช่เราดูละครแล้วเรา
นั่นล่ะเฮากับหนูก็มักคือกันเนาะมันก็เป็นมันเขาเรียกว่าบันไดเกลียวนะคะ
เฮ้ยเราชอบมากเลยเราชอบบันไดแบบนี้ เวลาเราทำบ้านเราต้องทำบันไดแบบนี้เราคิด่แบบนี้ไง
ใช อุ้ยทุกคนต้องมีความใฝ่ฝันเนาะ
เอาก็เอามาจากหันจากนี้แน่ประกอบกันไป
แม่นอุ้ยดีดีดีป่ะดี บ้านก็สะอาดสะอ้านดีมากเลยจ้า เพราะว่ามันอยู่ที่คนออกแบบด้วยนะคะ
รกมากเลยนะ
ที่บ้านรกนี่คือว่าก็จะมีเด็กเล็กนะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะเพื่อนๆ เด็กเล็ก3 ขวบ4 ขวบเนาะ เสียมันแปลนไม่ลายมันก็บ่ได้ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยงามอยู่ข่อยบ่ได้มา
นี่ไง ใกล้ๆแค่นี้
อันนี้คือห้องของพี่สาวนะจ๊ะ
ของผู้เฒ่า โอ้ยจะทายข้างในอยากอาย
มันบ่มีอิหยังที่น่าอายเลย
ของผู้เฒ่าผู้มีหยางเราไม่ได้ทำอะไรเขาเรียกอะไรนะ
โอ๊ย
ไอ้ที่เขาทำตู้เสื้อผ้าในตัวอะไรนี่แหม
ไม่ เออเราไม่ได้ทำ เพราะว่าเราเสียดายอันเก่า เราก็เราใช้ใช่ไหม
เออใช่ถูกต้องเราก็ใช้ตู้เก่าก็ยกมา
เพราะว่าอันเก่ามันก็สวยอยู่ มันยังใช้ได้ไง มันจะเป็นอะไรล่ะ
built-in เออเราไม่ได้ทำ built-in
เอ้า ทำไมเวลาหลานมานอนด้วยใช่ไหม
ไม่แต่ภัยนอนเตียงใหญ่แล้วป้าก็นอนเตียงเล็ก
ทำไมล่ะ
นอนเตียงใครเตียงมัน
อุ้ยคือดีแท้ แบบว่าไม่ต้อง
มันจังบ่เบียดกัน
แหย่กันเนาะ
ใช่จะได้ไม่เบียดกัน
ดีดีดีสวยสวยสวย นี่ล่ะจ้า พี่น่ะ โอ้ย ห้องโถงเพิ่นมีตั้งสองหม้องพุ่นน่ะ ข้อยย่างกายมาข้อยบ่ได้เหลียวเบิ่งทางนี้
เป็นไงค่ะ
ป๊าดพี่น้อง
จะเอาไปนี่ก็ได้ว่าเป็นหยัง
พุ่นน่ะ อู้โทรทัศน์จังว่าบักจอบักใหญ่ ดีดีพี่น้องต้อนรับพี่น้องได้หลายเลย สินั่งข้างนอกข้างใน
แล้วก็จะมีไฟด้วยนะ
มีหลายหม้อง
ก็จะมีไฟตรงนี้ด้วยเปิดไฟตรงนี้ให้
โอ้อุ้ยดีเนาะ คือจั่งอยู่โรงหนังเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะ
ใช่ไหม
งามเนาะพี่น้องว่าบ่ อู้ผู้ใดอยาก
งามบ่พี่น้อง
เอาไปเป็นแบบบ้านนี่เฮ็ดได้เลยเด้อ นี่แต่ข้อยยังสะออนเลย ไปเบิ่งบ้านผู้ใดมาก็บ่เห็นงามแบบนี้เด้พี่น้อง ก็พื้นๆเด้เนาะ
วางสั่น
โอ้ เพิ่นก็สร้างพากันคิดได้เนาะ
บ้านพี่น้องเฮา
ออกแบบช่วยกันพะนะ
มานั่งค่ะ
โอ้
จ้ะ
ออกแบบช่วยกันพะนะพี่น้อง
ถ้าเขาบอกให้เฮาถ่ายอยู่นี่
พวกเขาสีวางไหนเอาไว้ก็คือกัน
ฮะ ว่าหยัง
บ่มีดอกบ้านเฮาคือ
เออบ่มีไผคือยายไมก็เว้าคือกัน
ตายับเข้ามาทางในอีก
เออ
ตายับขึ้นมาทางเออแล้วบัดนี้เฮาก็สิเอนนอนก็ได้ จ้า
ดื้อพุ่นน่ะ
อืม
ออกมาคือ ว่ามันเสียรักมัน
ที่
ดีนะเออ
เอา เอา
โอ้ยคือคนป่วยบ่
ขาออกก็พอ เหยียดตะขาออกก็พอ
เลยนะ
งามงามงามอีหลีบ่มีผู้ใดคือบ้านเฮาคันเฮ็ดเฮ็ดคือกันเด้เนาะ
เออ
เฮ็ดบ้านแบบ modern modern อิหยังนี่ก็เฮ็ดคือกัน แต่อันนี้งามโอ้พาไปเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเพิ่นติด
ได้อ้อมบ้านเลยหลังบ้านไปเลย
ว่าเพิ่นติดรูปอิหยังอยู่
เอาไป
อ๋ออ้อมบ้านแล้วอ้อมบ้านแล้วโอ้รูปหลานสาวเพิ่นจ้า โอ้ยเขาเจ้าไปเที่ยวไสสวนสัตว์ขอนแก่น
อันไปเบิ่งประตูอีนั่นไปเบิ่งประตูเป็น
อืม เป็น
อันนี้เบิ่งประตูอยู่
อันนี้ก็เป็นกระเบียงเด้อจ้านี่กระเบียงป้า เพิ่นเฮ็ดกระเบียงพู้นไปฮอดสุดๆเลยพี่น้องพู้นล่ะ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่ป้านี่
อีหยัง
เขาเรียกว่าอะไรพื้นแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
ใช่ เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่เคยเห็นเลย
มันเป็นคล้ายๆกับอัน หลอกทากาวแล้วก็มาติดไหม
อ๋อเหรอ
อ่า แม่น
เขาเรียกว่า
อีหยังสักอย่างหนึ่งแหละบ่รู้ของลูกน้ำเขาเฮ็ด
เออดีเนาะเขาเรียกอะไรนะ
อืม เขาเอิ้นอีหยัง
เขาเอิ้นอัน
นี่ไปถามนะเอาไปบ่รถ
เขาเอิ้น กระเบื้องอิหยังนี่ล่ะ
ไม่ใช่กระเบื้องไม่ใช่กระเบื้อง
แม่นบ่
เขาเรียกอะไรวะ
กระเบื้องติดเอา
อ่าใช่เขาเอาเข้ามาติดเอา
แล้วมันทนบ่ทีนี่
อืมทนอยู่นะ
พุ่นน่ะ
อืม ทน
ที่เฮาติดนี่เฮาติดปูนเฮาติดอิหยัง
ติดปูนจ้ะ
ติดปูนเลยแม่นบ่คือเราไม่ต้องทาสีอะไรให้มันยุ่งยากใช่ไหม
อ่าแม่ ไม่ ไม่
อุ้ยดีอยู่นะ เขาเอิ้นอิหยังบุ
เห็นบ่อยู่ตามไอ้โรงพยาบาล
จ้าพี่น้อง ชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็ขอ เป็นกำลังใจให้ลูกหลานแหน่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ สิกลับบ้านแล้วจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า
บ่อยาก